สวัสดีครับวิถีนายเสานะครับผม วันนี้ก็จะรวมนะฮะอันนี้เป็น เบอร์ทูเร่ เบอร์ทูเร่เป็นอ่าแป้งของอินเดียนะครับผม ต้นตำรับมาเองเลยนะครับผมกำลังทอดเลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นโซนการทอด บูทาเร่ ใช่ไหม บูทาเร่บูทาเร่ ฝั่งโน้นก็จะเป็นสปาเกตตี้นะครับผมกำลังจะผัดสปาเกตตี้ รวมกันเลยนะครับผม ทั้งอินเดียและยุโรป โน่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  นะ ยอดสุดยอด ทอดใหม่ๆนะฮะไปราดกับแกง อืม